เรื่องแรกที่อยากจะคุยให้ฟังเนี่ยก็คือว่า อะไรก็ตามเนี่ยที่ประชาชนอยากได้นะ มักจะไม่ได้นะครับอะไรที่ประชาชนอยากได้มักจะไม่ได้ เช่นอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือเขื่อนแม่วง ผมไปช่วยชาวบ้านพยายามเรียกร้องทำจดหมายถึงนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ นะหลายครั้งแล้วก็ไปลงทุนสำรวจความเห็นของประชาชนหลายต่อหลายครั้ง แรกๆเนี่ยประชาชนประมาณสัก เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เห็นว่า ควรจะมี เขื่อนแม่วงเพื่อกักเก็บน้ำไว้หน้าแล้งจะได้เอาน้ำมาทำการเกษตรหน้าหน้าฝนก็เราจะได้กักเก็บน้ำไว้จะได้ไม่ปล่อยให้น้ำมาท่วมอย่างนี้เป็นต้น แต่ปรากฏว่า ไม่ได้รับการตอบสนองครับ รัฐบาลมัวแต่ไปฟังพวก เอ็น จี โอ คือถ้าเราจะทำอะไรเนี่ยเราควรจะถามคนในพื้นที่ ถ้าคนในพื้นที่อยากได้ เราก็ส่งจะทำให้เขาใช่ไหมครับนี่แปลกนะคนในพื้นที่อยากได้แต่รัฐบาลไม่ทำให้หรอกแปลกมาก ล่าสุดเนี่ยสักสามปีมาแล้วมั้งนะครับนะผมสำรวจครั้งล่าสุดเนี่ยแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับของประชาชนในพื้นที่อยากได้เขื่อนแม่วง เพราะว่าหน้าฝนจะได้กักเก็บน้ำไว้ไม่ให้ปล่อยให้น้ำท่วมนะหน้าแล้งจะได้เอาน้ำมาใช้ได้เพราะว่าถ้าลำพังการขุดเจาะน้ำบาดาลเนี่ยแพงมาก แล้วก็ได้น้ำไม่ดีนะครับน้ำก็จะเป็นน้ำที่มีโลหะหนักอะไรต่างๆเนี่ยครับดื่มไม่ได้นะรดน้ำต้นไม้ได้อย่างเดียวอย่างนี้เป็นต้น นี่เป็นเรื่องแปลกนะประชาชนอยากได้แต่ไม่ให้ นะครับ นะถ้าประชาชนไม่อยากได้นะว่าไปอย่างนะนี่เป็นเรื่องที่รัฐบาลนี้มักจะไม่ได้ทำความความเห็นของประชาชนนะครับอันแรกนะ อันที่สองเนี่ยที่อยากยกเป็นตัวอย่างให้เห็นเนี่ยก็คือ ภูกระดึงผมเพิ่งไปภูกระดึงมาเนี่ยครับ นะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องภูกระดึงให้ฟังด้วยก็ได้นะครับนะที่ภูกระดึงเนี่ย ประชาชนรัฐบาลเคยสำรวจเองนะประชาชนถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยากได้เขื่อนได้อยากได้กระเช้าขึ้นภูกระดึง ผมก็ไม่เชื่อรัฐบาลเสียทีเดียวแล้วครับผมไปเองเลยนะแก่ขนาดนี้ลงทุนไปเอง นะไปสำรวจความเห็นของประชาชนว่ายังไงบ้างนะเรื่องเอ่อ ภูกระดึงเนี่ยครับปรากฏว่าประชาชน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะผมสำรวจได้ประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับอยากได้นะครับนะแต่ว่า ใน ส่วนที่รัฐบาลสำรวจเนี่ยบอกว่า เก้าสิบเก้า แต่ของผม เก้าสิบเจ็ด ก็ไม่ต่างกันนะครับคือประชาชนส่วนใหญ่อยากจะได้ กระเช้าขึ้นภูกระดึงจริงๆเพราะว่า ขึ้นไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมนะมันปักเสาเป็นช่วงๆไม่กี่เสานั่นเอง นะครับมันก็ไม่ได้ทำให้ลูกหาบทั้งหลายที่หาบของหนักๆเนี่ยหมดหน้าที่หมดงานงานทำเจ๊งอะไรเงี้ยเพราะว่าพอคนมาเที่ยวเยอะลูกหาบก็ไม่ต้องหาบนะครับนะเราก็ ไปทำหากินอย่างอื่นที่ง่ายกว่าได้รายได้ดีกว่า ซึ่งชาวบ้านลูกหาบเองก็เห็นด้วยอย่างนั้น นะครับนะคนเฒ่าคนแก่ หญิง มีครรภ์หรือว่าคนพิการก็ขึ้นกระเช้าได้ ได้ไปดูเล่นเที่ยวนู่นเที่ยวนี่บนนั้นมีจุดท่องเที่ยวต่างๆก็ทำกระเช้าต่อกันไปยังได้เหมือนกัน ไม่ได้ไปกีดขวางสัตว์ป่าอะไรเลยนะครับนะดีกว่าเดินอยู่ข้างล่างสิใครใครเดินก็ยังเดินได้เหมือนเดิม นี่ขนาดประชาชน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะอยากได้รัฐบาลไม่ทำให้ ผมเคยทำจดหมายถึงท่านนายกรัฐมนตรีเรื่องนี้ก็เงียบหายไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเงียบเป็นเป่าสักตอนที่ผมไป ยื่นจดหมายถึงท่านนายกเนี่ยผมก็รู้อยู่แล้วไม่ได้หรอกนะแต่ก็ยื่นไปอย่างนั้นแหละ นะอย่างน้อยก็ได้พยายามที่จะยื่นให้เห็นนะครับเห็นไหมนี่คือเรื่องนึงนะ ประชาชนอยากได้ ไม่ได้ นะครับ ผมไปถามมาอีกนะที่เหมืองทองคำ นะที่จังหวัดพิจิตร จริงๆอยู่รอยต่อระหว่างพิจิตรพิษณุโลกอะไรมาเนี่ยนะครับเพชรบูรณ์เนี่ยนะเหมืองทองคำที่พิจิตรเนี่ย ประชาชนส่วนใหญ่นะ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันอยากจะให้ เหมืองเปิด ไม่อยากให้ปิดตอนนี้ปิดไปแล้วอยากจะให้เหมืองเปิด เพราะว่าเป็นผลดีต่อประชาชนชาวบ้านอยากได้ขนาดคนในท้องที่นะนะส่วนใหญ่อยากได้แต่อาจจะมีบางคนที่แบบว่าโอ้มี สารพิษมีอะไรต่างๆแต่คนส่วนใหญ่ไม่คิดอย่างนั้น นะครับคนส่วนใหญ่ไม่คิดอย่างนั้น ส่วนใหญ่ที่สุดเลยนะไม่คิดอย่างนั้นแต่ว่ารัฐบาลก็ไม่ฟังครับโอ้แปลกมากเลยนะอะไรที่รัฐบาลอยากได้ไม่ได้ นะในเรื่องที่เอ่อเรื่องแปลกแท้ๆเลยเนี่ยครับนะคืออะไรที่รัฐบาลประชาชนอยากได้เนี่ยแล้วเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีนะไม่ทำให้หรอก อันนี้เหมือนกับจงใจนะที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยอยู่ดีกินร้ายอยู่ไม่ดีกินไม่ดีนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกมากเลยคือถ้าประชาชนอยู่ดีกินดี เดี๋ยวอาจจะมีความต้องการเรียกร้องประชาธิปไตยหรือยังไงเนี่ยครับนะเป็นเรื่องที่แปลก นะครับเขื่อนแม่วงภูกระดึงนะครับแล้วก็เหมืองทองคำ ยังมีนะครับนะแม้แต่ โรงไฟฟ้า ถ่านหินนะที่กระบี่ โรงไฟฟ้าถ่านหินที่คิดจะสร้างที่เทพา จังหวัดสงขลา ประชาชนส่วนใหญ่อยากได้นะท้าเลยอะว่าเนี่ยมาทำประชามติดูสิประชาชนส่วนใหญ่อยากได้แน่นอนนะครับอยากที่จะให้มีโรงไฟฟ้าแน่นอนที่ผ่านมาเขาก็เคยมีการสำรวจความเห็นมาแล้วว่าประชาชนส่วนใหญ่อยากได้ แต่ถ้าจะให้ชัวร์มาทำเป็น เอ่อเรียกว่า มาทำเป็น ประชามติเลย นะ รัฐบาลก็ไม่ทำอะครับทั้งที่สำรวจผลสำรวจบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่ต้องการนะถ้าทำเป็นประชามติไปเลยนะครับ ก็ไม่ยอมทำจริงๆแล้วที่เหมืองทองคำเนี่ยครับที่พิจิตรเนี่ยเคยมีการทำคล้ายๆประชามติเหมือนกันนะครับให้คนมาลงคะแนนกันส่วนใหญ่อยากได้ให้เหมืองทองคำทำต่อนะครับแต่รัฐบาลปิดซะอย่างนั้น เป็นเรื่องน่าแปลกแท้นะครับ นี่คือข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะคือถ้าเกิดรัฐบาลทำตามความเห็นของประชาชนเนี่ยนะครับนะประชาชนก็ได้ประโยชน์ ท้องถิ่นก็เจริญ นะก็มีความเป็นตัวของตัวเองมีอิสรภาพทางการเงินมีอิสรภาพทางความคิดก็ เลิกจนอาจจะมีความต้องการประชาธิปไตยมากขึ้นมันก็อาจจะขัดประโยชน์ประชาของรัฐบาลหรืออย่างไรนะครับนี่เป็นเรื่องที่แปลกแท้นะน่าสังเกตเป็นอย่างมากนะครับทำไมรัฐบาลไม่ทำตามความเห็นความต้องการของประชาชน ถ้าความต้องการของประชาชนนั้นไม่ถูกต้องต้องไม่ดีเนี่ยครับเออเราก็ไม่ทำตามก็ว่าไปอย่างนะแต่นี่อย่างส่วนใหญ่อยากได้แต่ไม่ทำนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกแท้ๆนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านช่วยกันคิดแล้วกันนะครับว่ารัฐบาลนี้ตั้งใจจะทำเพื่อประชาชนหรือเปล่านะครับ